วันนี้เราก็จะมาทำการฝึกการใช้ยานพาหนะนั่นคือรถนำขบวน รถจักรยานยนต์นั่นเองนะครับ รถที่หน่วยของเราได้ใช้นะครับ ใช้เป็น CBR 500X เอาไว้ใช้ภารกิจรถนำนะครับ วันนี้เราก็จะมาฝึกให้กับกำลังพลที่บรรจุใหม่นะครับ นั่นคือน้องเจมส์นั่นเอง ได้รู้วิธีการใช้รถ การสัมผัสกับรถ มันเป็นสิ่งที่สำคัญครับ มันอยู่ในของการฝึก ถ้าเราไม่มีการฝึกฝน ถ้าเราไม่ได้สัมผัสกับมัน มันก็เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตเราได้นะครับ หลายๆคนอาจจะละเลยนะครับ แต่สิ่งนี้ไม่สามารถที่จะมองข้ามได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการฝึกให้กับน้องให้ได้สัมผัสของจริง และเวลาในการปฏิบัติงานในภารกิจต่างๆ ให้สำเร็จไม่ให้เกิดปัญหาข้อผิดพลาดใดๆ ถึงอาจจะเกิดปัญหาข้อผิดพลาดเราก็จะทำให้มันเกิดน้อยที่สุด แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือไม่เกิดเลย นั่นคือการต้องฝึกฝนนั่นเองนะครับ ดีตรงที่ว่าน้องมีพื้นฐานมาบ้างแล้วนะครับ การฝึกก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชานะครับ ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการฝึกให้น้องได้สัมผัสของยานพาหนะนะครับ ไม่งั้นได้แต่มองถึงเวลาจริงได้แต่ขับ แต่ไม่รู้สปิริตของตัวเองเลย ไม่มีการฝึกมาเลย ได้แต่ขี่ผ่านไปพอเกิดปัญหาไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ช่วงนี้ก็ทำการฝึกขอให้น้องนะครับ ได้เก็บเกี่ยวในการขับขี่ทุกสิ่งอย่าง รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเก็บให้หมดนะครับ เราก็จะเน้นย้ำสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ และเราก็จะเน้นความปลอดภัยเป็นหลักสร้างความเคยชินนะครับ เราจะทำการให้รู้จักอุปกรณ์รถการใช้รถนะครับ การเช็คดูตรวจสภาพรถถึงขั้นนะครับ ทุกสิ่งอย่างไม่ว่าการยกรถ การสลาลม การขี่เป็น Infinity Zero นะครับ การนำขบวน VIP การดัน การก้าวสกัดทุกสิ่งอย่างนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดกันนะครับ สู้ต่อไปทาเคชิ สู้ๆ เย้